สวัสดีครับ วันนี้ อิ๊ดออดิโอเทคนิค มีเป็นดอกลำโพงมือสองนะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ P Audio นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น E สิบสอง สามร้อย S นะครับ ตัวนี้เป็นดอกมือสองนะครับ ตัวดอกสภาพเดิมนะครับ หน้าดอกเดิมนะครับ หมวกเดิม สไปเดอร์เดิมนะครับ ตัวนี้ การใช้งานของดอกปกตินะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองดอกนะครับ ขายอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สินค้าอยู่อำเภอบางปะอินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของดอกนะครับผม นี่คือส่วนสไปเดอร์นะครับ สภาพดอกก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานยังปกตินะครับ ดอกนะครับ ไม่ไม่เบียดนะครับ ไม่เบียดนะครับ กดได้นะครับ ทั้งสองดอกนะครับ สภาพเป็นสภาพเดียวกันนะครับ ดอกเดิมๆครับ การใช้งานปกติ สินค้าอยู่อำเภอบางปะอินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับ สนใจก็เข้ามาดูมาชมสินค้าได้นะครับ ขอบคุณครับ